ในเรื่องของการขนย้ายขึ้น รถ นะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นตู้ตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าในเรื่องของเอ่อมีผ้าใบปิดคลุมนะฮะเรากังวลใจตอนช่วงระหว่างขนขึ้นขนลงอันนั้นซะมากกว่า ส่วนว่าขนขึ้นขนลงเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงระหว่างการเดินทางอันนี้เราไม่ค่อยกังวล ใจเท่าไหร่ละเพราะคิดว่าในเรื่องของมาตรการนะฮะ คือโอกาสที่จะปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายคนเนี่ย จุดหลักก็จะเป็นช่วงขณะขนขึ้นขนลงต้องกำชับนะ ทั้งตรงส่วนของบริษัทแล้วก็พนักงานให้สวมใส่เพราะบางทีพนักงานเองอาจจะไม่รับรู้ความเสี่ยงนะจริงๆตอนช่วงระหว่างที่ นอนพักรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยทางทีมแพทย์พยาบาลก็ได้ให้ข้อมูลความเสี่ยงดังกล่าวกับพนักงานไปแล้วนะ แต่ว่า พอถึงเวลาปฏิบัติจริงเนี่ย อาจจะด้วยการละเลยนะ แล้วก็รวมไปถึงไอ้ชุดวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆซึ่ง อาจจะไม่มีไม่เพียงพอ หรืออาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก เวลาที่จะสวมใส่ในการปฏิบัติงานก็อาจจะเป็นที่มาของการละเลยได้ค่อนข้างง่าย ในส่วนนี้เนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงค่อนข้างมากนะในช่วงระหว่าง ขนย้ายที่จะต้องปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดอ่ะที่ อาจจะทำให้สารแคดเมียมเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเพิ่มเติม ซึ่งเป็นส่วนที่เราไม่ต้องการให้ เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีกต่อไป ซึ่งก็คงต้อง กำชับทั้งโรงงานแล้วก็พนักงานแจ้งให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอีกทีครับ